เปลี่ยนมุมเปล่าเป็นมุมโปรด ตอนกันสาดกันร้อนให้บ้านคุณ ใครมีปัญหาแดดร้อนส่องเข้าหน้าบ้าน วันนี้เรามีไอเดียการทำกันสาดหน้าบ้านเพื่อบังแดด ช่วยทำให้บ้านร่มรื่นและเย็นสบายขึ้นครับ วัสดุที่นำมาทำกันสาดนั้น ควรเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานภายนอก ครั้งนี้เราเลือกไม้สังเคราะห์ เอส ซี จี ที่ทำมาจากไฟเบอร์ซีเมนต์ มีคุณสมบัติทนแดด ทนฝนเป็นอย่างดี โดยใช้ไม้รั้วหน้ากว้าง สี่ นิ้ว และ หก นิ้ว ที่มีผิวหน้าเป็นลายไม้สักธรรมชาติ เพิ่มความสวยงามด้วยการทาสีย้อมไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์สี Natural Beige ก็จะได้สีสวยเหมือนไม้จริงครับ นอกจากวัสดุสำคัญ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำโครงสร้างกันสาดและติดตั้งไม้ได้แก่ ตะปูเกลียวปลายสว่านมีปีก สามสิบสอง มิลลิเมตร กาว พี ยู หลอด หนึ่งร้อยสิบ มิลลิลิตร เหล็กกล่อง และเหล็กฉากตามขนาด และจำนวนตามที่ผู้รับเหมากำหนด และสีกันสนิม เริ่มจากออกแบบกันสาดและกำหนดพื้นที่วัดขนาดและติดตั้งโครงสร้าง และนำไปคุยกับผู้รับเหมา เพื่อทำการตัดโครงสร้างตามที่เราออกแบบไว้ ขั้นตอนต่อไปเป็นการเตรียมไม้สังเคราะห์ เอส ซี จี หน้ากว้าง สี่ นิ้ว สำหรับนำมาประกอบเป็นหลังคาด้านบน ซึ่งจะตัดทั้งหมด สอง แบบ โดยจะแบ่งตามความยาวของไม้ที่ยื่นออกมา แบบที่ หนึ่ง ตัดไม้ตามขนาดโครงเหล็กให้อีกด้านยาวเกินออกมา หก นิ้ว แบบที่สอง ตัดไม้ให้อีกด้านยาวเกินออกมา สี่ นิ้ว และนำมาประกบกันด้วยกาว พี ยู และนำเหล็กฉาก สอง นิ้วมายึดติดเข้ากับไม้ทั้งหมด โดยเว้นระยะห่างตามภาพ ต่อไปเป็นส่วนของการเตรียมไม้บริเวณด้านหน้ากันสาด นำไม้หน้ากว้าง สี่ นิ้วและ หก นิ้วมาตัดให้ได้ขนาดตามภาพ โดยให้อีกฝั่งยาวเกินออกมา สี่ นิ้ว และนำมาประกบกันด้วยกาว พี ยู และนำเหล็กฉาก สอง นิ้วมายึดติดเข้ากับไม้ทั้งหมด โดยเว้นระยะห่างตามภาพ เมื่อเตรียมไม้หลังคาด้านบนและไม้บริเวณหน้ากันสาดเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาลงมือติดตั้ง เริ่มจากหลังคาด้านบนให้ติดไม้แบบที่หนึ่ง ให้แถวแรกยึดกับโครงสร้างเหล็กและทากาว พี ยู ตรงส่วนบริเวณที่ยื่นออกมา และต่อด้วยการติดไม้ด้านหน้ากันสาดหน้า โดยการใช้ไม้หน้ากว้าง หก นิ้ว ไปประกบกับปลายไม้ด้านบน ยิงสกรูบริเวณเหล็กฉากของไม้และบริเวณที่ทากาว แถวต่อมาติดไม้หลังคาด้านบนแบบที่สอง ส่วนด้านหน้ากันสาดใช้หน้ากว้าง สี่ นิ้ว โดยแต่ละแถวติดสลับกันไปเรื่อยๆ จนครบสมบูรณ์ ในส่วนของด้านหน้ากันสาดเราสามารถออกแบบการเรียงสลับหน้าไม้ได้หลายแบบ และหากต้องการเพิ่มความสวยงามและความร่มรื่น สามารถปลูกไม้เลื้อยหรือแขวนกระถางต้นไม้ประดับได้ครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้กันสาดหน้าบ้านที่ช่วยให้บ้านเย็นขึ้น และยังสวยงามน่ามองอีกด้วยครับ พบกันใหม่ในเปลี่ยนมุมเปล่าเป็นมุมโปรดครับ